เรียบร้อยบอกแล้ว นี่ครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นสุขสวัสดิ์66นะครับวันนี้ก็ ตรงกับวันพฤหัสที่ 7 สิงหาคม 2568 ตอนนี้เป็นเวลา 17:05 น.โดยประมาณครับ เนียนๆเลยครับทุกคน ตรงนี้นะครับจะเป็นด้านขาเข้านะครับ อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ ตำรวจนะครับมานั่งดักอยู่ตรงนี้นะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงณเวลาเร่งด่วนนะครับท่านผู้ชม แต่ตำรวจก็ใช้ เวลานี้นะครับมากวดขันนะครับเขาทำได้ครับนะ เขาทำได้เพราะว่า เป็นเหตุซึ่งหน้าเนาะอ้างได้หมดเลยครับว่าเป็นเหตุซึ่งหน้า ทุกคนก็ อย่าทำผิดแล้วกันนะครับนะ มีอยู่3นายครับ นายหนึ่งไม่รู้ว่า สวมหมวกอะไรโน่นโน่นเห็นไหม ถ้าติดไฟแดงนะครับบอกเลย นี่เห็นไหม รอติดไฟแดง นั่งสบายเลยครับนี่เป็นหัวหน้าหรือเปล่าเนาะ รู้สึกสบายมาก <laughs> อาชีพตำรวจนะ ดีมากๆอ่ะดูกันครับว่าเป็นยังไงต่อ ตำรวจไทยนะครับทำได้ทุกอย่าง เริ่มตั้งแต่วันที่4มาเนี่ยโอ้โหตำรวจหลายพื้นที่นะครับขยันขันแข็งมากครับ ขยันจับ ขยันดัก นี่ครับ แต่ตำรวจนายหนึ่งนะครับก็ไปนู่นเลยเมื่อกี้นี้เดินไปทางนู้นนะครับ เดินไปไกลๆเพราะว่าบางคนเขาเห็นนะครับเขารู้ ก็ไหวตัวทันก็ไม่ได้ครับนี่กำลังเจรจากันอยู่นะครับ รอสัญญาณไฟครับรอปุ่ม มีการเหมือนค้นตัวนะ โนโนโนเห็นไหมครับนายหนึ่ง รอปุ่มเท่านั้นนะครับรอปุ่ม เอานะครับติดไฟแดงครับรอชมอีก สักแป๊บหนึ่ง ดูซิดูซิ มีไหม สวมหมวกกันน็อกนะครับนะ ถนนสุขสวัสดิ์ ซอย66นะครับช่วงประมาณซอย66ก่อนถึงสามแยกพระประแดงครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะครับเป็น จุดหนึ่งที่เจ้าที่ตำรวจจราจร มา ทั้งอำนวยความสะดวก ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่ายืนดักนะ อันนี้ไม่จับนะครับนะไม่สวมหมวกกันน็อกนี่ไม่จับเพราะ ขี่รถ จักรยาน ยิ้มเบิกบานเลยครับมีแต่คนอารมณ์ดีๆ ตำรวจสน.นี้ ไอ้สภ.นี้นะครับ จับเท่าไหร่คนก็ไม่ค่อยสวมหมวกกันน็อกกันครับไปว่าเจ้าที่ตำรวจก็ไม่ได้ เห็นไหม อย่าท้าทายครับนะกับระบบบอกเลยคุณไม่โดนคุณก็โชคดีไป คนไม่สวมหมวกกันน็อกเนี่ยค่อนข้างที่เยอะนะครับทุกคน ร่วมด้วยช่วยกันครับสวมหมวกกันน็อกครับตำรวจไม่จับ นี่ก็คงจะได้หลายคันแล้วนะครับยิ้มแป้แล้วนะครับยิ้มเบิกบานเลย บิ๊กซีพระประแดงจะอยู่ด้านหน้านะครับทางนี้จะไปทาง สามแยกพระประแดงครับ อารมณ์ดีครับนะจับเสร็จก็ดูดบุหรี่เห็นไหมอยู่ในมือ สะดวกสบายดี นะครับ สถานที่สาธารณะเนี่ยไม่รู้ว่า ดูได้หรือเปล่านะเป็นตำรวจ ขณะปฏิบัติหน้าที่แบบนี้ ควรดูดบุหรี่หรือไม่ก็ไปพิจารณาเองแล้วกันนะครับนะ เราไม่กล้าว่าบอกว่าฟันธงบอกว่าเขาผิดอะไรหรอก เลย สบายนะครับเนี่ยนายตำรวจนายนี้ สบายจริงๆ <laughs> นั่ง ยิ้มแป้เลย อากาศก็ดีครับ หาวเลย ทางนู้นไม่รู้ว่าเจรจาได้หรือยัง ในซอกนั้นเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมแอบแอบอยู่ตรงนั้นอ่ะนะ ถ้าคุณไม่โดนจับเนี่ยคุณก็ถือว่าโชคดีนะครับ ถ้าเขาจะจับนะโอ้โหเอาไม่หมดครับ คนนี่ เรื่องวินัยจราจรนี่แบบ แต่มันมีคนนะครับที่โดนจับอยู่ตรงนี้ก็ กำลังเจรจากันอยู่นะ เห็นไหม เห็นชายที่ใส่หมวกนี้ไหมครับนะคุยกันตั้งนานนะ แต่ถ้าเขาผิดจริงๆก็ควรที่จะนะครับออกไปสั่งแล้วให้เขากลับบ้าน รออะไรครับนี่เลยครับมันทำให้ประชาชนก็สงสัยครับรออะไร เห็นไหมใบเสร็จ ไอ้ใบสั่งนะครับยาวนะครับนี่ใบสั่งรูปแบบใหม่ มันต้องออกแบบนี้นะครับนะ ยาวเลย พร้อมสแกนไหมเห็นไหม สแกนไหม เห็นไหมหวัดดีเขาอีกต่างหาก สแกนเสร็จไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยสวย ยิ้มเลย หวัดดีมันด้วยนะมาโอ้ยหวัดดีเขาด้วย ไม่อยากใช้คำว่ามันเนาะ นี่สุขสวัสดิ์66ครับสวมหมวกกันน็อกถ้าไม่อยากจะโดนจับโดนปรับ เหมือนนี้นะครับนะใบสั่งมันไม่จำเป็นหรอกครับนะต้องมาสแกนเลยคุณได้แล้วคุณก็กลับบ้านเลยนะครับนะ ไม่ต้องจำเป็นต้องมาโอ้โห รอเงินรออะไรนะครับนะทั้งออกใบสั่งทั้งดูดบุหรี่ไปโอ้โหสุดยอดจริงๆตำรวจไทย เอาใหม่นะครับนะ ได้ยอดหรือยังครับนะ โอ้ สบายครับตำรวจสภ.นี้สุดยอดจริงๆเอาไปเลย รางวัล <laughs> ลมควันกันเลยนะครับนะ โอ้ ไปแล้วนะครับ ได้ใบสั่งแล้วนะครับเห็นโทรศัพท์เหมือนสแกนนะครับเมื่อกี้นี้ ไปเลยนะครับนี่เลยครับ เบาดากเลย ไปละ